ไม่พี่บอกเขาแล้วเดี๋ยวเขามาให้
ปากกล้องคนอื่น
ค่ะสาวๆฝั่งนู้นเขากำลังเม้าท์มอยกัน
สวัสดี ทักทายมึง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ramazzotti Family นะคะ วันนี้ทรายมีนัดทานข้าวกับเพื่อนๆนะคะนี่นะคะ
ใช่วันนี้ไม่มีสีโด
สวัสดีค่ะพี่โอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีนัดทานข้าวประจำปีกันนะคะปกติเราก็จะมาทุกปีกันนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรารอเพื่อนอีก 2-3 คนนะคะอีก3คนนะคะ นี่อยู่ในร้านกันแล้วนะคะเดี๋ยวมาดื่มอะไรกันก่อนนะคะขาดอีก3คนใช่ปะ ขาดอีก3คน
ไม่พี่บอกเขาแล้ว
แล้วสั่งอะไรอ่ะใครสั่งอะไรให้หนูอ่ะ
ไม่สั่งพี่เดี๋ยวเอาสั่งเพิ่มเดี๋ยวสั่งเพิ่ม
ไว้
Grazie. Due
Ancora due?
Sì.
Prego.
นี่ของใครนี่ คันไปแล้ว ยุง กัดหรือยัง
มีใครเอาที่ฉีดยุงมาไหม
สวัสดีค่ะ
อย่าให้ฝนตกนะคะถ้าเกิดฝนตกนี่ซวยเลย
เดี๋ยวจะปักตะไคร้เองค่ะ นะคะ
เป็นดินเนอร์ประจำปีของพวกเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตามธรรมเนียมนะคะ
ใช่ค่ะปีละครั้งนะคะ
ตามธรรมเนียมเราต้องมีนะคะ
ใช่ พี่อ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้สวยกันทุกคนเลย
เมาหรือยังคะ เมาหรือยังคะยังค่ะ
แม่โอ้ทำไมทำแบบนี้
ทำไมเป็นคนแบบนี้ เมาค่ะ
นี่นะ
กูต่อเสื้อถอดเสื้อเธอไม่เซ็กซี่ ทาลิปอีกนิดนึงไหม เดี๋ยวไปหาปลา ไปสวน
อย่ามาเลือกมา
ไว้คุณแม่ตูด
มาลำบากก็คนอื่น
ไงบ้าง
ได้
เห็นไหมคะตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารกันนะคะ หมุนไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสาวๆ ฝั่งนู้นเขากำลังเมาท์มอยกัน
สวัสดีค่ะกำลังส่งรูปอยู่ค่ะ
อิวค่ะ
ส่วนมันดู
ใช่ไหม
แต่ฝนจะตกไหมอ่ะ
ใช่ไหม
ฝนคงไม่ตกเนาะ
กินข้าวมีกินชั่วโมงหนึ่งแล้วจ้า
บอกให้ลงรูปนี้ว่าลูกตาม จัดกันลม
ไม่มีนี่หรอกในที่นี่เราไม่รู้นะใครเราก็มี
ไม่เป็นไร เงียบสิ
เออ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  Ramazzotti โอเค อู้ มาค่ะ
ตี 3ตี 1แล้วก็กลับแล้ว
ไม่ชำทางรถกันไม่ชำทางรถ
ฮะ
ไม่ชำทางกันขับรถกลางคืนนี่นะคะเรากำลังอยู่กับสาวๆนะคะ
อ๋อ ได้มากเลยค่ะเยเย่เซ็กซี่เวอร์
ตอนนี้ต้อง นี่ปุกกี้ปุกกี้กับ ทีมแขกเอ้ยปุกกี้กับใครวะ ปุกกี้กับพี่ ปูค่ะ นี่
ค่ะ
นี่ค่ะ
เหล่าบรรดายูทูบเบอร์นะคะ
น่าสงสารค่ะชีวิต
อันนี้สองกล้องเลยนี่กล้องหน้ากล้องหลัง
เออ นี่กล้องหน้ากล้องหลังเลยนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ใช่ผีปอบผีฟ้านะคะเอาเข้ามา
ขอไฟหน่อยสิ
มันหัวมากเลยค่ะไม่รู้เป็นโควิดหรือเปล่า โอ้เป็นไงบ้างคะกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการกลับมา
ได้เวลาทานอาหารแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่เมาท์มอยกันมาสักพักนะคะ คือสาวๆสนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ นานๆทีนะคะ พวกเราจะเจอกันแบบนัดรวมกลุ่มนะคะ แบบนี้ปีละครั้งถึง2ครั้งนะคะ หน้าร้อนครั้งหนึ่งหรืออาจจะหน้าหนาวครั้งหนึ่งนะคะ ปกติแล้วคือเราจะเจอกันตามบ้านนะคะ ไปกินข้าวบ้านคนนู้นทีบ้านคนนี้ที แต่ถ้าเกิดมารวมตัวรวมกลุ่มกันออกข้างนอกเนี่ยจะปีละครั้ง2ครั้งเท่านั้นนะคะ
เป็นไงพี่ชาย
ให้เธอดูแลฉันนะตาย
ดูแลตัวเองกันก่อนนะ
มีถังค่ะมีถัง
เพื่อนสาวนะคะบอกว่าทรายดูแลฉันด้วยนะ เพราะว่าวันนี้นะคะเพื่อนดื่มแต่ว่าทรายไม่ได้ดื่มนะคะ เพราะว่าขับรถมาเองก็เลยไม่ดื่มนะคะ เพื่อนก็เลยฝากบอกว่าทรายดูแลฉันด้วยนะวันนี้ นี่ก็เป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตอีกมุมหนึ่งของทรายนะคะทรายเป็นแม่บ้าน ดูแลลูก ดูแลสามีนะคะทำงานบ้านซักผ้าล้างจานทำกับข้าวทำสวนปลูกผัก แต่ทรายก็มีชีวิตส่วนตัวนะคะ คือออกไปเจอเพื่อนบ้าง มีนัดทานข้าวกับสาวๆ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณสามีนะคะที่เข้าใจนะคะ ที่ให้เราไปเจอเพื่อนๆ ได้มีเวลาสังสรรค์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Ramazzotti Family ด้วยนะคะ ยังไงทรายจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
แม่ เอาเปิดไม่เป็นอย่างตันจะเปิด มา มันต้องแกะนี่ออกก่อน แล้วก็ดันดัน แกะออก Ma due bottiglie? No. E viva la...
อะไรมาแล้วอยากเอานี่ไป มีคนนี้จะเค็มคนนี้จะเค็มอยากให้เปิดอ่ะ เออใช่ปูน่ะนาง
เออคนที่มาดูยกให้ขวดเลย
เอาแก้วเขาไปขาว
มาอินโดวีนาคอนติอาเนีย
และ